นี่นะคะเราไป popmart ที่เมกะมานะคะ แล้วเราก็ได้น้องมาเยอะแยะเลย จะบอกว่าตอนนี้บูแล้วก็เป็น Crybaby คือหมดหมดเลยนะคะ จะต้องรอจองคิวใช่ปะแม่ก็เลยเอาแบบอย่างอื่นมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้มีอะไรมาบ้าง โอเคไปให้เอากล่องที่หนึ่งกล่องที่หนึ่งมีค่ะเป็นอันนี้
เทเลยนะ
นี่
นี่มันคือ
อ่ะกล่องที่หนึ่งจุ่มกล่องเปิดจุ่มกล่องที่หนึ่งก่อนเลย
โอเคเขาเปิดตรงนี้ปึ๊บปึ๊บอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
อันนี้เป็นอะไรอะเป็นตัวอะไรอะ
คล้ายๆแบบนาฬิกาเลย
เป็นสายชาร์จนะคะ อันนี้เป็นสายชาร์จ
ว้าว
ดูกันอย่าแกะให้กล่องพังนะ อย่านะอย่ามองนะอย่ามองนะ อย่ามองนะ
มันอยู่ในถุงนี่
โอเคอย่าเอาอย่าเอาอย่าเอาการ์ดออกมานะ
โอเค เอาแล้วดู
มาดูกันนะคะว่าเราจะได้ตัวไหนเพราะว่ามีหลายตัวอยู่นะมีหลายตัวอยู่จับอะ โฟกัสจับนะนี่มีหลายตัวอยู่นะมาดูกันเราจะได้ตัวไหน
โอเคไหม
แกะเลย
ว้ายมันมีนะ โอเค
เร็วเร็วตื่นเต้นแล้ว
เยี่ย
ตัวไหนอะได้ตัวนี้ได้น้องตัวนี้ได้น้องตัวนี้ไหนดูสิ
ตัวนี้
นี่ค่ะน้องเขา
เราเอาอันนี้ออกก่อนนะ
อ่าได้เดี๋ยวเอาเข็มขัดออกกันนะคะ
เข็มขัด
นี่เป็นสายชาร์จแบตนะคะอันนี้เป็น Type C นะคะ
ว้า
ชาร์จแบต Type C นะอ่ะจุ่มที่หนึ่งเรียบร้อย
ว อันนี้เขาเรียกว่าคู่มือการใช้
ไหน อ๋อคู่มือการใช้งานไปค่ะ
จุ่มสอง
จุ่มที่สอง
Star Wars ครับผม
Star Wars โอ้ยนี่นะคะ Star Wars
ตัวประมาณนี้เยอะมาก
มาดูซิว่าเราจะได้ secret หรือเปล่า
ใช่
นี่ค่ะตัวนี้ค่ะนี่ตัวนี้นี่ อ่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
นะอย่ามองอย่ามองอย่ามองเอาเอา
โอเคโอเค
อย่ามองอย่ามอง
แม่ก็อย่ามอง
เอาแม่มองได้แม่มองได้เอาหนูเปิดเลยหนูเปิดเลย
มันมีการ์ดไหม มีการ์ดไหม
เปิดเลยไม่มีการ์ด
มันมีการ์ดแต่มันมีเหมือน accessory อยู่ครับผม
อืม
ว้าว
ว้าวเป็นตัวไหนอ่ะเป็นตัวนี้นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
ว้าว ใช่
นี่แล้วเขาก็มี accessory เข้ามาอีกนะ
โอ้
อ๋อแม่จะบอกว่ามีการ์ดจริงๆ
โอเคมีการ์ดโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับหนูขอต่อนะครับ
ครับผม
แต่แกะ
อะไรใส่ค่ะ
เออหรือปิดมันปิดได้นะ เออยังไงก็ได้นะครับ ความจริงมันใส่ยังไงก็ได้นะ
ไหนขอแม่ดูดิ ใส่ฐานค่ะ
โอเคอันนี้เป็นฐาน ฐานไม่มีตัวยึดด้วย <laughs> ฐานเป็นฐานรอง เอาดูตามรูป
อืมนี่นะคะคืออะไรคืออะไร
หุ่นยนต์เมกะตอน
แล้วก็มีฐานมาให้นี่จ้ะ
<laughs> นี่จ้า
นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะอ่ะต่อไปค่ะจุ่มที่สามค่ะ
ถึงที่สามแต่คราวนี้แม่ห้ามมองนะ
โอเค ไม่มองก็ได้ไม่อย่าเพิ่งสิจุ่มที่สามเป็นตัวนี้ค่ะเป็นอันนี้ค่ะ เห็นไหมอ่ะ
มี secret ด้วย
ตัวนี้จะมี secret ด้วยนะคะอ่ะเริ่มค่ะ
เอ่มถ้ากล้องไม่โฟกัสยังไงก็ขออภัยนะครับ
ค่ะ
บ๊อบ อุ้ยกล่องขาด กล่องขาด
ไหนอ๋อ
เขาใส่อันนี้กันกระแทกมั้ง
อันนี้กันชื้นค่ะ
กันชื้นค่ะโอ้ ยยังใหญ่เขามีการ์ดมานะครับผม
มีการ์ดมาด้วยใช่ไหม
ใช่แต่เราจะไม่อ่านแล้วกันนะครับ ไป ฮึบ ของกล่องจุ่มมี เราได้ตัว
ว้ายได้ตัวไหนอ่ะ
ตัวนี้
อ๋อได้ตัวนี้นี่ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้
นี่ครับนักผจญภัยน่ารักมาก
อ่าเป็นนักผจญภัยอันนี้คือ mission นะคะ mission มีการ์ดไหม
ไม่อยู่ครับผมนี่
นี่ น่ารักมาก
อุ้ย
มันก็มีอะไรคะ
มีไก่มาให้
มีไก่ด้วย
โอเคเอาไว้ตรงนี้ก่อน
โอเคอ่ะ
อ้าวโอเคมันเป็น
นี่นี่
รูปนี้
อ๋อนี่จะเป็นรูปนี้จะมีไก่อยู่ตรงนี้นี่ไก่จือไก่อยู่ตรงนี้อ่ะใส่ไก่กัน
เขาใส่ไก่ไหม อ๋อต้องบิดมือทำไมอ่ะ
นั่นไงจุ่มจุ่ม
อ๋อ
อ่ะแม่ใส่ให้
โอเคครับผม
แม่ใส่
อ๋อ
อืม
มีไก่
น่ารักมากอ่ะ
จุ่มจุดท้ายครับผม
จุ่มสุดท้ายนี่ค่ะจุ่มสุดท้ายของแม่ของแม่เอง
ลาบูบู
แม่ขอเปิดได้ไหม
เราหนูขอหนูอยากเปิดอ่ะ
อ่ะหนูอยากเปิดได้
อ่ะให้ดูตัวละครกัน ประมาณนี้ครับผม
อืม
ปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ
ว้าวว้าว
ปึ๊บกล่องขาดอีกแล้ว
อ่ะค่อยเปิดค่ะ
แม่ห้ามมองนะ
อืม เราจะไม่มองนะเราจะไม่มองเราจะไม่มองนะ
เราเราจะไม่มองกันนะครับผมโหเป็นลาบูบูถุงลาบูบู
เราจะไม่มอง นี่ทำไมไอ
บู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  ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับผม
ตัวใหญ่เหรอ
ตัวใหญ่ เฮ้ย ขอดูขอดูแบบไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหัวมันโผล่อันนี้เหรออันนี้เหรอเนี่ย
ไม่ใช่หนูรู้หนูรู้หนูน่าจะน่าจะตัวนี้มั้ง
ไม่ใช่เหรอ โอ๊ย
ว้าย
โอ๊ยดูดิดูคนได้ตัวนี้โอ๊ย น่ากลัวมากค่ะได้ตัวนี้โอ๊ย น่ากลัวมากแม่โอ้ นึกว่าจะได้ secret อ่ะมี secret ด้วยแต่ไม่ได้ทุกคนจบแล้วเนี่ยไหนดูดิ
ดู
ว้าทุกคนดูดิได้ตัวเนี้ย
หนูเห็นหัวบ้านมันไง
ดูดิ เนี่ยเอาไปให้พ่อเลยค่ะอันเนี้ยเอาไปให้พ่อเลย
หนูชอบ
เอาไปให้พ่อเลย
เอาจัดงานวันฮาโลวีน
อืมวันนี้ไม่ได้อะไรที่แบบว่าโดนใจเลยทุกคน